อาจารย์สมจิตบ่อทองเพิ่นสิจับปิงปองนะ
อ๋อ
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็ได้เต็มเต็มปังปังๆเลย
บอก
เห็นไหมเพื่อนพูดเพื่อนก็มาแก้บนตามสัจจะละวาจา
อืม
เดินเต็มที่เลยน่ะ
เพิ่นได้เต็มที่เลย
จ้าใช่
ได้ประมาณประมาณไหม
ประมาณ
ล้านแตกไหม
จ้าใช่ใช่
ล้านแตก
จ้า
อืม ปักทูบนู่นครับ
คุณแม่ โอ้ยสวยงามมาก
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับผม
รวยรวยเฮงๆปังๆนะคะ
นักร้องดังจินตลาก็มาด้วยนะ คุณวิไหนเด้อ
ครับ
คู่กับมาล่ำแก่บนขอบกับอาจารย์สุจิตบัวทอง
อาจารย์เอา
น้องกิน
ไหเดิมอาจารย์
ตามมาไม่ทองคำจินตลาค่ะก็ได้สุเวลาไปสุเวมานะคะ
สมจิตบอ
ทองนะครับ
โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ
พวงมาลัย กับแม่ฮันนี่นะครับ
เวลา
จริงๆ
ก็เลยบนไว้ว่าเสี่ยวบ่ต้องมาล่ำทีมงาน
เชื่อไหมผมไม่เคยเห็นหน้าแบบชัดๆ
ที่บัวทองนะคะวันนี้ก็เลย มานะคะ เป็นแนวทางนะคะที่
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอให้รวยๆปังๆนะคะ
จับก้อนสามลูก
ครับผม
อาจารย์จิตจะจับสามลูก
พี่น้องไอ้
ลูกแรกคือลูกยังแต่ละลูก
เบิ้งแล้วล่ะก็คือ ให้ใส่วิจารณญาณเด้อเพราะว่า ทุกอย่างมันคือดวงไผดวงมัน
ครับเป็นแค่แนวทางเนาะครับผม
บ่ถือก็จะโทษสมจิตเราจะโทษแม่หอมหวนเด้อ
ครับผม
คันถือก็ให้ทำบุญ
ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ทำบุญ นำเอานำเด้อ ซื้อสวยสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ถือแล้วมันที่หนึ่งวัดทุกคนอยู่นี่เด้อ
สาธุสาธุครับ
ถ้าผู้จบเดี๋ยวก็จักสิมันหรือบ่
เดือนแรกอธิษฐานแม่ฮันนี่สีสาม
ครับผม
เอาอธิษฐานเอาเด้อ
อ่า ใส่ดลบันดาลให้ลูกให้หลานเพิ่นได้สุขได้ลาภนำ
ให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
สิได้มาล่ำให้เนาะ
ครับผม
เอาลูกที่หนึ่งเด้อตัว
ลูกที่หนึ่
หนาเด้อ
งคือตัวไหน
ตัวข้างหน้าเด้อ
ตัวคาคาเยี่ยม
อ้าวลูกที่หนึ่งเจ็ดมากครับ
ครับเป็นเลขเจ็ด
ครับลูกที่หนึ่งเจ็ด
เป็นเลขเจ็ดนะครับพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยเป็นเลขเจ็ดครับ
เจ็ดพี่น้องเจ็ดนะครับเด้อ
มาแล้วเลขลูกที่หนึ่ง
นะคะ
เลขเจ็ด
ตัวที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ
ครับ
อันนี้เป็นพ่อสมจิตจับนะครับเนาะ
เลขเจ็ดครับ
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 ตัวที่สองบัดนี้
ผู้ใดอยู่ไกลก็ถามกันเด้อ ตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
เหยียบใจยัง
แนบหน้ากันดีล่ะอาจารย์
ตัวที่สองจ้ะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเป็นสองครับ
เป็นเลขสองครับ ตัวที่สองเป็นเลขสอง
นะครับ
อะไรอีกตัวนึง
เรียกตัวนึงครับ
วันเกิดผมวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อยี่สิบเอ็ดมกรา
ครับ
วันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่กับวันที่ยี่สิบเอ็ดคือกัน
ครับ
เจ็ดสองเหรอเด้อ
เจ็ดสองแล้ววันนี้รุ่น
มาลุ้นตัวที่สามครับผม
เอาตัวที่สามจะเป็นเลขหนึ่งกับสิงเงินเหรอเนาะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกมักหลายคือสิ่งหนึ่ง
โอ้ยตัวที่สามมาแล้ว
ตัวไหนนอกมา
เกามือกวดกวดอยู่บัด
คุณอยากขึ้นบ่อาจารย์ ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ห้า
เจ็ดสองห้าครับผม
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าครับเอาพิมพ์เจ็ดสองห้าเด้อเจ็ดสองห้าครับ
สาธุสาธุครับ
เจ็ดสองห้า
เอาแม่แม่คู่ไป
วันนี้แม่ครัวอธิษฐานให้นี่
เจ็ดสองห้า
ให้ก็ได้บาทเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของแม่คู่นะครับ
เจ็ดสองห้าครับพิมพ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเจ็ดสองห้าครับ
ครับ ขอโชคจากแม่ฮันนี่นะครับ อีสานครับอยู่ทาง ศาลแม่ฮันนี่นะครับเนาะ
พูดตาพูดตารอจับ
ก็จะจับ
สองแค่สองตัวนะคะครูว่าอธิษฐานแรกอธิษฐานค่ะสาธุสาธุเออคัน แม่ฮันนี่ที่อีสานรับรู้ค่ะ คันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้ซอยดลบันดาลให้ลูกไปร้าน คนมีโศกมีลาภนำแม่ผู้นำสา
สาธุสาธุ
ตัวที่หนึ่ง
รางวัลเลขท้าย
รุ่นรุ่นรุ่น ตัวนี้สัตว์ปัวเอาตัวนี้ก็
มาแล้วครับ
เจ็ด
เจ็ดมาแล้วครับ เจ็ดมาแล้วครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดแล้วเด้อเอาไปเนี่ย
เอาเหลือตัวหนึ่งครับผม
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งวันเจ็ดนะคะเจ็ดมาแล้วครับจับให้แม่นเด้อปูเลยอย่าขายหน้าขายตา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
เอาคุยกันก่อน อันนี้เป็นแนวทางนะคะเด้อ
ครับ
คันมันออกกันเหลคันมันถือกันเหลกันเชื่อนากันสมจิตจะไม่คู่มาทุกคนสีมาบอ
มา
เอาเลขหนึ่งมาวันคู่
เอาดูบัตร
เจ็ด
มันมาทันแมนปูอาจารย์มัน
แม่นได้ปูเด้อ
ตัวนี้อาจารย์ละว่า
นี่เหรอวะ
ตัวนี้มันยังนอกบาทเนี่ยเจ็ดแล้วนะ เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะครับ
มาได้เจ็ดเจ็ดนะคะ
เจ็ดเจ็ดนะครับ
เชื่อง่ายนะคะเพราะอาจารย์สองเจ็ด สองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองเนี่ยสิเนาะค่ะ
ครับผม
ครับปูมันให้กลับให้แล้วสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ครับผม
ก็ได้ยาก
เจ็ดเจ็ด
ครับ
โอ้มีเจ็ดแต่แท้เด้องวดนี่
อยู่ในนี่ละ
มีเจ็ดสองห้าแล้วเจ็ดสองห้าเขาไปคูเจ็ด
เอาทุกคนโชคดีนะครับ
คร
โชคดี
ครับ
ับสวัสดี
ร่ำรวย
สาธุสาธุครับสาธุครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
อย่าโทษเด้อถึงบ่ถึงกระไดดวงไผดวงมัน
ครับผม
คือการเสี่ยงโชค
เด้อ
เป็นแค่แนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้
นะคะ